อันนี้คือพระที่ไม่มีพุทธคุณนะครับ
ครับ
เราให้หันหลังนะให้ให้ให้ เอฟ ซี มาทำนะครับ หันหลังเลยนะครับ หันหลังนะครับ วิธีง่าย ๆนะครับ ในการตรวจสอบพระเครื่องคุณนะครับ อ่านี่พระเกนะครับ แล้วเราจะใส่กระเป๋ากันอย่าเพิ่งกดกดเขาก่อนนะครับ
ครับ
กดดูนะครับ พลังงานนะมีจริงไหมครับกดลงเลยนะครับ อันนี้เขาแข็งแรงนะครับ เป็นกรรมกรนะครับ อ่านี่ครับ ถ้าพระแท้ต้องมีพุทธคุณนะครับ อันนี้คือใส่กระเป๋านะครับ อันนี้ของเกนะครับ
ครับ
กลับบ้านไปพิสูจน์ได้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วพิสูจน์ได้เลยครับ แล้วอย่าไปหลงเชื่อใครนะ อันนี้ครับ กดลงไปนะครับ ล้มเลยนะครับ เห็นไหม
เดี๋ยว
ล้มนะครับว่าเพราะมันไม่มีพุทธคุณ มันไม่ปกป้องเรานะครับ อันนี้คือไม่ปกป้องเราเอาออกนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะทดสอบของบ้าพระของอาจารย์สุรพลนะครับ ที่เรามีประสบการณ์นะครับ ช่วยเหลือรถคว่ำรถยับทั้งคันนะครับ แต่ปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ใส่กระเป๋านะครับ
ครับ
นี่ครับปังหนผมนะครับ ของสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ นี่เรากดนะครับ ให้เขากดเลยนะครับ กดเลยนะครับ
ขึ้นไว้
ไม่มีทางแล้วสองคนก็กดไม่ได้นะครับ คือเขาเรียกว่าพุทธคุณที่ปกป้องเราที่เขาปลุกเสกไว้นะครับ
ผมว่า
เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ที่มาใช้แต่คำพูดนะครับ
ครับ
ว่าพุทธคุณไม่มีจริงนะครับ แต่นี่พุทธคุณนี่พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ พลังงานของสินแสนี่พิสูจน์ไปทั่วโลกนะครับ
เอาเอาออกได้เหรอ
เอาออกนะครับเรา
ไม่เอาไว้เนี่ย
อันนี้นะเราออกลองทดสอบใหม่นะครับ อันนี้เอาพระออกแล้วนะครับอ่าลองกดใหม่นะครับ
ครับ
พลังงานกลับไปบ้านกดได้นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ทดสอบพลังนะครับ เนี่ย เนี่ยล้มเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าพระไม่มีพุทธคุณนะครับ มันไม่มีพุทธคุณก็กดล้มมาครับ ก็เนี่ยหลักการวิทยาศาสตร์
อาจารย์อย่างนี้ไปลองเองก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณเอาพระนะครับ องค์หนึ่งนะที่พระเกนะครับ ทดสอบพระเรานะครับพระจริงเอาพระเรานะครับที่เราใส่นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าจะปกป้องเรา เพราะมันมีพุทธคุณนะ มีพลังงาน มีสนามแม่เหล็กนะครับ อ่า ลองตรวจสอบเองได้นะครับ
ตรวจสอบเองได้ว่าพระแท้ไม่แท้
พระแท้ไม่แท้นะครับ เราถามได้นะครับ เอฟ ซี ว่าจริงไหมครับ แล้วไม่ต้องไปหลงเชื่อใครนะครับ ว่าพุทธคุณไม่มีนะครับ พุทธคุณมีจริงนะครับ พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะ
ครับผมครับ